สวัสดีครับอยู่กับผมเองเกมจากกำจัดซอมบี้นะครับ เกมกำจัดซอมบี้ ผมเนี่ยก็เก่งมากๆครับดูมุมซ้ายซ้ายล่างครับ ดูดิ กระสุนสุขภาพความเร็วแล้วก็สามขีดผมไม่รู้แล้วก็โหลดใหม่ ก็คือโหลดเร็วขึ้นนั่นแหละ ผมเนี่ยโคตรโคตรเก่งเลยตอนนี้ ผมคือราชาแมปเลยก็ว่าได้ ยิงแป๊บเดียวเนี่ยแตกหมดเลย ซอมบี้ซอมบี้เกาะไหม ใช่ซอมบี้เกาะแตก แบบ easy อืมผม ยิงแรงเอ้ย นี่มันบอส บอสเล็กๆนะครับไม่บอสหนาหรอก ยิงง่ายๆแตกฆ่าทันทีป้ามแตก ยิงต่อไปเรื่อยๆเราไม่ต้องเราไม่ต้องเร็วนะครับ คือยังไงมันก็ตายหมดแล้ว ใครตัดวะแตกไปซะ ตอนนี้ผมเหมือนราชาของแมปเลย เชื่อคนบางคนก็ไม่เก่งอะไรเท่าไหร่ ดูดิสักโอ้โหดูดิ ดูดิมันมันแบบเนี่ยกล้องกล้องเล็งกล้องเล็งเนี่ย ดูไม่มี ปกติครับปกติเลย เป็นแบบนี้ประจำ แม่ผมก็เพิ่งได้ บางทีผมก็พูดผิดมั่งครับ แล้วก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกมกำจัดซอมบี้หรือ พี ดี อะไรเงี้ย ชื่อเกมแบบนี้ ใน Roblox อะใน Roblox ตัวเดียวเขาออกโมเดลปืนดีมากเลย skin ก็สวยเลย skin ผมเนี่ยผมแต่งเอง ผมก็ชอบนะ อืม อ่ะปืน อาร์ พี จี เนี่ยก็ได้ จะได้เทียบๆนี่ปืนลูกซอง แค่ค้าง ยิงซอมบี้เสแตก ปัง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  มัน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 เก่งขึ้นวะ ก็ถือว่าปกติไหม อืมแตก แตก แตก อืมแตกแตก แตก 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 แตกแตก แตก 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 เอ๊ะแตก แตก reload แบบรวดเร็ว นี่โคตรเร็ว เอาตามจริงนะ ปืนกลหนักๆกว่านี้ reload ประมาณสักห้า ห้าจุดเจ็ดวิ คือมัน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 นานมากอ่ะห้าจุดเจ็ดวิทั้งที่วิ่งมากัดตายเลย ตัวนี้ผมกินอะไรเดี๋ยวผมกิน โปรตีนอัดแท่งสีเหลืองเข้าไปทำให้ผม reload เร็วขึ้น คือมันเร็วจริงๆอ่ะเร็วจริงๆไม่ใช่ฟูจิ อืม ยังไงดีนะไปไหนดีนะ ไปหาเพื่อนดีไหมดูดิเพื่อนแบบ อยากรู้เพื่อนมันไปถึงไหนแล้วขอไปดูหน่อย โอ้ซอมบี้ก็เยอะอยู่ แต่ซอมบี้น้อยเอ้ยน้อยมากเอ้ยซอมบี้เยอะจัง เพื่อนแบบจัดการไม่หมดเลยนี่ขนาดผมคนเดียวผมจะสามารถจัดการหมดได้เลย มันยืนทำไม ไอ้แค่ฝูงเนี่ยปกติปกติของผมเลยนะแบบกระจอกกระจอกกับแบบเนี้ยฝูงแบบที่มันผมจัดการไม่เก่ง คือว่าสมัยตอนที่ผมเล่นหลังไม้ใช่ไหม ผมเยอะกว่านี้มันสิบสิบตัวเป็นเป็นร้อยมาเยอะมากผมก็เลยจัดการหมดเลยแต่ปืนเนี่ยที่ผมถืออยู่ โอ้ก็ใช้ได้เยอะอยู่ ไอ้เพื่อนอย่าเอา อย่าอย่าอย่าตัวมาบังลูกกระสุนไม่ปรือ มันแบบมันจะเสียการแบบยิงได้ เสียมากเพื่อนเพื่อนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เสียเพื่อนแบบมันเข้าไปแบบกันลูกกระสุนอ่ะผมเลยยิงไม่ได้ ดูเพื่อนดิ แบบนี้ตลอดเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่กูดูอยู่นี่ อืม ตายสิ เดี๋ยวมึงตายยัง ตายดิ เออ ถ้าไปไหนอ่ะขอด่าน ขอด่านดีๆสาธุสาธุเนี่ยด่านบอสใหญ่เอาด่านแบบแรงมากวิ่งวิ่งวิ่งได้ไหมขอหน้าขอขอเลยขอเลย ขอขอ มันแบบ ผมเห็นแล้วผมท้อเด้อ ผมเห็นแล้วผมท้อ เก็บผมเห็นแล้วผมท้อจริง ไอ้แม่มองผมท้อเลย หมอนี่แล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมหมอนี่หมอนี่ ไม่รู้อ่ะ ก็ปืนผมเท่ครับเนี่ย skin ครับ skin ที่ผมทำขึ้นมา ดูดิแบบมันไม่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยไอ้กล้องเล็งเนี่ยไอ้กล้องเล็งอ่ะแบบอืม ไอ้น้อยนางผม มาแล้ว อืมตายไม่เหลือ อืม อูซอมบี้เยอะอยู่ การซอมบี้อยู่ว่ะวันนี้พวกแก ผมขอฆ่าหมดเลย อืม อืมหลบอาร์พีจีหลบแบบเดอะเมจิ เอาแบบเท่ๆฮะอะไรวะ อืมอืมอืม อืมอืม ต้นแค่นี้เพื่อนก็ตายแล้วเหรอ อ่อนแอจัง ตามจริงอะผมแค่นี้ผมก็ว่าไม่ตายนะง่ายๆมาก ง่ายมากเลย เพื่อนแบบไม่ค่อยเก่งอะ ผมเล่นแบบ ไอดีหลักของผมมาเทพกว่านี้ แล้วอะไรตัวคัน ซาบี้ยงยง อืมซาบี้ยงยงนี่จะอึดมาก อืม อืม อืมผมว่าผมหมดลูกกระสุนพวกกัดจะจัดการพวกลูกน้องมาเนี่ย จัดการบอสบ้าง อืม อืมอืมยิงไปเรื่อยๆยิงไปอืม อืมอืมอืมโอ้ยเหี้ยนี่ เพื่อนอย่ามาช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้อง ว่าอะไรเยอะปิด คุณต้องมาช่วยผมใช่ไหม อืมโดนไปเต็มๆเลยจ้า อืมจอจอก็จอก็ ไม่โดนเลยเลยจริง โอ้ ในห้องตั้งแต่ตายคน ยิงไปเรื่อยๆ ผมเล่นเอาอย่า ชิบหายแล้ว